And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
ก็เป็นเส้นทางธรรมชาตินะครับ ที่จะมีบ้านคนร้านอาหารนะ ก็ดูแล้วอบอุ่นอยู่ครับ ที่นี่คนส่วนมากเขาปลูกต้นยางเนาะ ตอนที่ต้นยางเป็นราคา นี้เราก็จะขับ รถไปเรื่อยๆเนาะจนถึง นั่นแหละสุดทาง ของหนองปลาไหล ไอ้เป็นเส้นทางที่ ลาดยางแล้วนะครับ ก็จะมีอีกเส้นทางหนึ่งที่เป็น ทางลูกรังอยู่เนาะ ก็เราเลือกทางที่มาง่ายง่ายหน่อยแล้วกันเนาะเรามาลองกล้อง ตอนนี้ เรา มาฝึกตัดต่อเนาะผมเองก็ไม่เคยทำเนาะก็จะถือโอกาส ทำและลองผิดลองถูกไป ก็ คลิปอังดอกายที่ผมทำนั่นคือ งานชิ้นแรกๆของผมเนาะ ก็ ค่อยๆพัฒนาไปแล้วกันเนาะผมจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่ดูช่องผมเนี่ย เป็นคนประเมินแล้วกัน ในการถ่ายทำตัดต่อวิดีโอ มันต้องใช้เวลาเนาะผมเองก็กำลังฝึกอยู่ ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นการฝึก การปรับกล้องด้วยเนาะเดี๋ยวก็จะไปถ่าย หลายๆอย่างแล้วก็ไปตัดต่อเนาะ การทำช่อง YouTube ถือว่า ก็ไม่ได้ง่ายเนาะแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปเนาะผมกำลัง ลองอยู่ เนาะผมอาศัยช่วงที่ช่วงนี้แหละ เป็นช่วงที่เหมาะมาก คือถ้าผมอายุเยอะมากไปกว่านี้อาจจะ แรงจูงใจในการทำอาจจะน้อยลงเนาะอายุเยอะแล้ว ก็ถือว่า เก็บเอาไว้ใน YouTube ไม่ไปไหน โอ้ โอ้สวยงามครับนก ก็น่าจะมาหากินเนาะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ข้างหน้าเรามีร้านกาแฟนะครับ คนที่ชอบขับรถเนาะ ก็จะมาเยอะพอสมควร เอาละครับทุกคน ตอนนี้เรามาถึงที่ สวยๆ งามๆ อีกที่หนึ่งเนาะ ผมพยายาม จุดไหนสวยก็จะ พยายามถ่ายมา ให้ทุกคนได้ชมกันเนาะ ก็ถือว่า จุดนี้นะครับ ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดูกัน ก็น่าจะมีแพกลางน้ำเยอะนะ สำหรับคนที่เขาชอบกิจกรรมทางนี้เนาะ เขาก็จะ มาเช่าแพเนาะ แล้วก็ตกปลากัน ลึกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนาะ ตัวนี้ แต่ ภาพบรรยากาศพวกนี้สวยงามครับ เอาละเดี๋ยว เราเก็บภาพบรรยากาศ ความสวยงามไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรา ไปกันต่อครับยังมีอีกหลายจุด ที่ยังสวยๆงามๆ ที่จะพาให้เพื่อนๆไปดูกันนะครับ ถือว่าผ่อนคลายครับผมก็ถือว่าได้ขับรถ เล่นไปเรื่อยๆเนาะก็ เป็นโอกาสดีเนาะ ที่จะได้ ขับรถ ทำตามความฝันตัวเองเนาะ ก็เป็นคนชอบขับรถอยู่แล้วเนาะขับมอเตอร์ไซค์นะ ก็ เรามาถึง อีกจุดหนึ่งเนาะผมว่าตรงนี้สวย ก็ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับเชิญนะครับ เดี๋ยวเราจะลองลงไปดู เดี๋ยวเราขับรถ ไปตามทางดีกว่านะครับ ตอนนี้เขาทำถนนนะครับ สำหรับ การสัญจรของผู้คนเนาะ ทั้งเป็นถนนลาดยางแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นถนนที่ ติดริมอ่างเลยเนาะที่เราวิ่งอยู่แต่ก็ยังเป็นทางลูกรังอยู่ ก็อนาคต เขาอาจจะมีถนนสองชั้นเนาะเป็นถนนสายหลักที่วิ่งกันข้างบน กับ ถนนสายรองเนาะสำหรับคนที่ทำกิจกรรม ในอ่างเนาะ ก็อนาคตเริ่มมีร้านต่างๆมากมายเนาะแถวรอบอ่างแล้วตอนนี้ ก็อนาคตจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว มีการปรับภูมิ ภูมิประเทศภูมิทัศน์ต่างๆ เราจะลัดไปทางนี้ หรือว่าเราจะไปทางนี้ดี อืม เราจะลองไป ทางนี้ดีนะครับ ก็นะครับผมมาอยู่ที่ จุด ชมวิวนะครับ ก็สังเกตเห็นคายนะสงสัยชาวบ้านหรือว่าคนแถวนี้เขามาดักเอาไว้ ก็ เหมาะนะครับ นี่เรามาดูน้ำ กันไหล ก็มันน่าจะซึมออกมาจาก ตรงนั้นนะครับหรือว่ามันเป็นบ่ออยู่แล้วก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวจะลงไปดูใกล้ๆกัน อ๋อเราเห็นตัวปลาเลย เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเขานะครับ เราแค่ถ่ายบรรยากาศ มาให้ดูเฉยๆเนาะก็ไม่ได้จะไปแทรกแซงของเขา ไม่ใช่ของเราเนาะ ก็เราไม่ได้มีจุดประสงค์มา เพื่อ ขโมยของใคร ตอนนี้เรามาเพื่อเก็บบรรยากาศนะครับอันไหนน่าสนใจผมก็จะถ่ายเก็บไว้เนาะ ก็ถือว่าเป็นภาพสวยๆงามๆ นี่เห็นฝูงปลาไหมครับ ลูกปลาเล็กๆ ผมไม่มั่นใจว่ามันไหลมาจากตรงนั้นหรือเปล่า ไหลมาจากกองหินนั่นน่ะ อืม นี่ครับ ปลาก็จะวิ่งอยู่อย่างนี้ ลูก ลูกปลาซิวอ่ะ น่าจะปลาซิวอ่ะ ก็ถ้าได้ยินเสียงน้ำไหลก็จะรู้สึกผ่อนคลายนะครับตอนนี้ ก็ผมคิดว่ามันน่าจะไหลมาจากตรงนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน เนาะ น่าจะใช่เลยนะ มันน่าจะเป็น เป็นท่ออยู่ข้างในนี้หรือเปล่านะผมคิดว่าอย่างนั้น นี่ครับ ตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นท่ออยู่ข้างข้างในนี้แล้ว เขาก็น่าจะเอาหินพวกนี้เนาะ เออผมก็ไม่มั่นใจว่าหินอะไรเนาะ เอามาปิดปากท่อเอาไว้นะครับ แต่มันปิดไม่สนิทหรอกครับ มันก็จะมีการไหลของน้ำอยู่ ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามนะเอามาให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ก็ยังได้ยินเสียงข้างในอยู่นะครับก้อนหิน อืม นี่ครับ ก็ไหลออกมาอย่างนี้เลย เขาน่าจะเป็นผนังกั้นน้ำเอาไว้เนาะ โอเค นี่ เขาทำเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เราก็จะไม่ไปดูว่ามีปลาหรือเปล่าเนาะอาจจะมีก็ได้ ดูเฉยๆเนาะ โอ้ ไม่แน่ใจครับ มองไม่เห็นเนาะ อ๋อปลามันจะเข้าตรงนี้นะครับ อ่าแล้วมันก็จะออกมาได้เนาะ เขาอุดไว้ ก็โอเคเราจบ จุดนี้ไว้แค่นี้นะครับ ตอนนี้ ฟ้ามืดครึ้มมากนะครับตอนนี้ฝน ก็น่าจะกำลังจะตกเนาะ ก็ถือว่ามีหลายบรรยากาศในวันเดียวเนาะ ก็ เก็บภาพบรรยากาศ มาให้เพื่อนๆดูกันเนาะลมเย็นนะครับ ก็เดี๋ยว คิดว่าอีกสักพักฝนน่าจะตกแล้วแหละ